นี่ค่ะเราชิมได้นะคะจ้ะ
สวยมากเลยค่ะ วัดพระศรีสรรเพชญ์นะคะ
มาเที่ยววัดนี้ได้ของฝากกลับบ้านด้วยค่ะ เพราะว่ามีตลาดอยู่ข้างๆด้วยนะคะ วัดพระศรีสรรเพชญ์เป็นอดีตวัดหลวงราชวังโบราณอยุธยานะคะ
วัดพระศรีสรรเพชญ์นะคะ
ตั้งอยู่ที่ตำบลประตูชัยค่ะ อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ มีจุดที่น่าสนใจที่สำคัญก็คือ เจดีย์ทรงลังกาจำนวน 3 องค์ ที่วางตัวเรียงยาวตลอดทิศตะวันออกและทิศตะวันตกค่ะ วัดพระศรีสรรเพชญ์เป็นวัดประจำวังที่ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษานะคะ จึงกลายเป็นต้นแบบของวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง ที่ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาในเวลาต่อมา ผู้สร้างวัดพระศรีสรรเพชญ์ก็คือ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถค่ะ พระอุโบสถกลางของวัดเคยประดิษฐานพระศรีสรรเพชญ์นะคะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำคัญที่หล่อด้วยทองคำแท้เลยทีเดียวค่ะ ต่อมาเมื่อกรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่าในปีพศ 2310 วัดถูกเผาทำลาย ปัจจุบันวัดพระศรีสรรเพชญ์ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ และเป็นแหล่งประวัติศาสตร์ที่สำคัญของประเทศไทยค่ะ เดินเหนื่อยๆชมวัดที่สวยงามกันแล้ว มาเดินที่ตลาดอยู่ข้างๆ อยู่ใกล้ๆวัดเนี่ยค่ะ เป็นตลาดที่เดินเพลินมากเลยค่ะ รวบรวมของอร่อยไว้เต็มไปหมดเลย โดยเฉพาะเนี่ยค่ะที่แนนทานเมื่อกี้
ค่ะโรตี
โรตีสายไหมนะคะ
เอา3ชุดค่ะ
เรียกได้ว่าถ้าใครมาอยุธยา หรือว่ามาที่วัดพระศรีสรรเพชญ์เนี่ยห้ามพลาดเลย ต้องแวะมาชิมนะคะ จะให้ดีก็คือขอแนะนำเลยค่ะ ทานสดๆใหม่ๆจากเตาตอนนั้นเลย หรือว่าซื้อแล้วก็ทานเลยค่ะทุกคน เนื้อสัมผัสของแป้งเขาจะนุ่มๆเหนียวๆค่ะ และตัวสายไหมก็จะกรอบๆหอมๆ กลิ่นก็จะเป็นกลิ่นใบเตยนะคะ เหมือนสังขยาใบเตยเลย เรียกได้ว่ามาเที่ยววัดนี้ นอกจากจะได้ชมความสวยงามของวัดแล้ว ยังได้ของฝากอร่อยๆกลับบ้านอีกด้วยค่ะ